I feel it in my veins, masking all this pain. Been searching high and low.
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to BABYWhale Channel นะคะ เราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะอ่ะ วันนี้เราก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันนะ เราจะมาต่อกันที่ Hero Generation สี่ กันนะคะ ซึ่ง Hero Generation สี่ เนี่ยจะมีตัวไหนบ้างนะ อ่ะ ก็จะมีลินนะคะ แล้วก็เลน่า แล้วก็อาโมส อาโมสเนี่ยเป็นโล่ เลน่าเป็นหอก แล้วก็ลินเนี่ยเป็นธนู ตัวที่จะเข้ากิจกรรมหมุนวงล้อก็คือลินนั่นเอง ซึ่งถ้าเข้าหมุนวงล้อเนี่ยแปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่าเราต้องปั้นตัวนั้น ว่ามันเป็นสิ่งที่ปั้นได้ง่ายที่สุดแล้วสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมนะ มาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง อ่าด้านการออกสำรวจแล้วก็ arena นะคะ ลินเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที ก็จะสามารถแบบเพิ่มพลังโจมตีได้ด้วย แล้วก็ขจัด debuff ทั้งหมด เช่นแบบพวก stun แช่แข็งหรืออะไรพวกเนี้ย คือเอาออกให้หมดเลย แล้วก็จะมีพลังต้าน buff ต่างๆที่ศัตรูเนี่ยโจมตีมาหาเรา แต่ว่าเป็นแค่ ห้า วินาทีเท่านั้นเนาะ อ่ะ ต่อไปความเสียหายเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์ในด้านการลง arena สุดๆไปเลย ช่วยทีมได้มาก ต่อไปอ่า speed การโจมตีศัตรูลดลง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการรักษาที่เขาเนี่ยได้รับลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าสมมติศัตรูเนี่ยมีตัวละครเช่นอ่าลุงแพทริกใช่ไหมที่มันเพิ่มแบบพลังโจมพลังรักษาได้อะสมมติเขาเพิ่มรักษาได้เต็ม max คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลินเนี่ยก็จะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้แบบรักษาได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายโน้นน่ะก็จะเสียการรักษาไป อ่าเข้าใจนะ เป็นการออกสำรวจแล้วก็ arena นะคะ ทักษะสามทักษะนี้ ต่อไปการออกเดินทาง พวกการออกเดินทางแล้วก็การส่งทัพออกไปโจมตีข้างนอกเนี่ย ทักษะสามทักษะก็คือเพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีโอกาสแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปลว่าลินเนี่ย ก็ ก็เหมาะสำหรับเข้าร่วมระดมทัพตีหมีนะ แต่ว่าไม่ได้เหมาะขนาดนั้น เพราะว่าเรามีแค่โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมที่จะเพิ่มความเสียหายของทหารทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สำหรับเรื่องเปิดระดมเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าก็ก็โอเคนะ แต่ว่า ไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ลดความเสียหายที่ศัตรูสร้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ นั่นแหละทำให้กองทหารของศัตรูได้รับความเสียหายน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีที่เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกการโจมตี สาม ครั้ง อ่ะ แล้วก็ทับซ้อนกันได้ด้วยนะ แปลว่า ทับครั้งที่หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ครั้งที่สามอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มพลังโจมตีไปเรื่อย ลินเราก็จบไปแล้วเนาะ ต่อไปมาเป็นเรน่าดีกว่า เรน่าเนี่ยสำหรับ สายฟรีก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่า สำหรับสายเติมเนี่ยเราก็แนะนำให้ปั้นนะ มาดูด้านการออกสำรวจแล้วก็ arena กันดีกว่า ความเสียหายเป็นวงกว้างเพิ่มขึ้น สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเยอะมากเลยนะ ตีทีหนึ่งได้ห้าคนเลยมั้ง แล้วก็โอกาสหลบหลีกเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เวลาศัตรูโจมตีมาเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์สูง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะไม่โดนเรา แล้วก็ความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูหยุดเคลื่อนไหวเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที อ่ะ อันเนี้ยมีประโยชน์ต่อ arena แล้วก็ การออกสำรวจมาก สายฟรีอาจจะปั้นยาก แต่ว่าสำหรับสายเติมถ้าคิดว่าจะปั้นดีไหม เติมดีกว่าเนาะ สำหรับการออกเดินทางแล้วก็ส่งทัพออกสำรวจนะคะ ความเสียหายพลังโจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เรน่าเนี่ยเหมาะสำหรับตีหมีมากๆเลยนะ แล้วก็เหมาะสำหรับการเอา เรน่าเนี่ยเข้าร่วมระดมทัพตีหมีเป็นฮีโร่ตัวแรกนะคะ ทำให้เพื่อนของเราเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นนะ ให้ทหารทั้งหมดเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะหลบเลี่ยงความเสียหายเมื่อได้รับการโจมตีปกติ อันเนี้ยเราว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะ เวลาเราเนี่ยโดนโจมตีจาก บ้านอื่นๆน่ะ แบบเขาโจมตีเรามาเนี่ย เรามีโอกาสที่จะไม่ได้รับความเสียหายเต็มที่นะคะ มีโอกาสหลบหลีกเพิ่มขึ้นเยอะเลย แล้วก็ความเสียหายที่เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีโอกาสแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะทำให้การโจมตีเพิ่มขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดว่าให้จัดอันดับสามตัวเนี่ย เลน่าเราให้อันดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราไม่ใช่สายเติมขนาดนั้นนะ ก็ยังเป็นอันดับสองของเราอยู่ดีนะพูดให้งงทำไมเนี่ย แล้วก็ตัวสุดท้ายอามอสนะคะ น้องเป็นโล่นะ ด้านการออกสำรวจแล้วก็ arena นะคะ ความเสียหายที่ได้รับของฝ่ายเดียวกันเนี่ยลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวินาที ก็ถือว่าเยอะนะ แล้วก็ความเสียหายที่เพิ่มขึ้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้อีกนิดเดียวก็หนึ่งร้อยแล้วอะ อ่ะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สอง วินาทีถัดไป แล้วก็การรักษาที่เพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที เหมาะสำหรับยืน arena ข้างหน้ามากๆเลย ให้อาโมสเนี่ยรับแรงกระแทกเนี่ย เหมาะมาก แล้วก็ด้านการออกเดินทางแล้วก็ส่งทัพออกสำรวจไปข้างนอกไปต่างที่เข้าอพยพต่างๆนะ ความเสียหายที่พลหอกและพลธนูได้รับเนี่ยลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลทหารราบเนี่ยได้รับลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องไม่เหมาะสำหรับการ เข้าร่วมระดมตีหมีนะคะ อย่าเอาน้องไปอยู่ข้างหน้าสุดนะ แล้วก็ความเสียหายที่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้เหมาะสำหรับเปิดระดมเหมือนกันนะเนี่ย อ่าแล้วก็อันสุดท้ายความเสียหายเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหาย ที่ศัตรูได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn เพราะฉะนั้นแล้วอาโมสเนี่ยจากที่ดูทักษะมาเนี่ยเหมาะสำหรับที่เราจะเปิดทัพระดมนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำในการเข้าร่วมระดมทัพตีหมีนะ สำหรับ arena แล้วก็ออกสำรวจเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะ อ่ะสรุปว่าสายฟรีเนี่ยเราแนะนำสองตัวก็คือลินแล้วก็เลน่าเลน่าเนี่ยพยายาม ปั้นเท่าที่จะปั้นได้ก็พอละเก็บ เก็บพวกชิ้นส่วนสีทองเนี่ยมาปั้นเองก็ได้นะคะ ดองดองไว้ อาโมสเนี่ย อ่าสำหรับสายฟรีเนี่ยก็ยังไม่แนะนำนะคะ เรายังใช้ฟรินได้อยู่นะฟรินเนี่ยใช้ได้ถึงจนกว่าจะถึงฮีโร่ generation ห้าเลย อ่าสำหรับฮีโร่ gen สี่เนี่ยก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ อันดับหนึ่งของเราก็คือรินเหมือนเดิม เหมาะสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมนะคะ อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
さよなら。